ทำบุญทำทานคนยากคนจนด้วยครับ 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 ทำบุญทำทานคนยากคนจนด้วยครับ
รับน้ำไหมครับ รับขนมไหมครับ ถูกๆครับ
ได้ครับ
เอาน้ำไหมคร
บุญทำทานคนยากคนัจนด้วยครับ
บ
ลุงเอาน้ำกับขนมชุดหนึ่ง
ครับขนมไหมครับถูกๆคร
ทำทานคนยากคนจนด้วยครัับ
บ เอาน้ำไหมครับ
บุญทำทานคนยากคนจนด้วยคร
เอาน้ำไหัมครับ
บ
เอาขนม
ซื้อขนมกับน้ำหน่อยลูก
ครับ
ทำบุญทำทานคนยากคนจนด้วยครับ
อันนี้ผมให้นะครับคุณลุง
ให้ลุงเหรอ
ตอนนี้ผมให้คุณลุงนะคะ สู้ๆนะครับคุณลุง
ฉันเอาน้ำขวดนึงค่ะ ขนมนี้ด้วยนะคะ
นี่ครับ
ขอบคุณมากครับ
Yeah!
ขอบใจมากนะไอ้หนู
ด้วยความยินดีครับ
สุดยอดทางพราวบ้านเราว่าสุดยอด